โอ้โห เออ เดี๋ยวเรามาดูการหมุนกันก่อนนะคะ เลือกการหมุนและตัวทวีคูณ Y มันมีให้เลือกเยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มก็พามาอยู่กันที่หน้าค่าย Pragmatic Play นะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดจากค่ายสล็อต pp นั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาซื้อกันรอบละ สามพัน แล้วกันค่ะ กับเกม ห้า Rabbits Megaways นะคะ กระต่าย ห้า ตัวไหมโอ้โห เออ เดี๋ยวเรามาดูการหมุนกันก่อนนะคะ เลือกการหมุนและตัวทวีคูณ Y มันมีให้เลือกเยอะมากนะคะ มีแบบสุ่มเดี๋ยวอันแรกเรา อันนี้ก่อนเลยดีกว่าเรา อยากได้ตัวคูณอะเออ จัด อันนี้แหละเนาะ อุ้ยหน้าเกมมันเหมือน เกมในตู้ในตามคาสิโนใหญ่จริงๆเขาเลยนะ เออเนี่ยเวลาที่เข้าเข้าโบนัสแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เอ้ย คูณสิบห้า แล้วทำยังไงเราถึงจะได้คูณสี่สิบอ่ะ มังกรบักอย่างเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้ อะไร เออ นี่ไงคูณสามสิบเจอแล้ว แต่ว่าช่องมันจะต้องเยอะด้วย อุ้ย เกมตัวนี้รู้สึกว่าจะมีรายการจ่ายอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนกว่ารายกว่าเวนะ ก็คือเยอะอยู่นะ หนึ่งแสนวิธีจ่ายนะคะ โอเค สี่พันห้าร้อย รอบนี้ถือว่าไม่ขาดทุนค่ะ แต่ก็กำไรไม่ได้อะไรเยอะ อ๋อ มีคนในรอบนอกด้วยนะคะ จัดไปกันอีกหนึ่งรอบค่ะ มาดูกันว่ามันจะได้อีกเท่าไหร่ จะบวกหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวรอบนี้ขอลองสุ่มดูไหม หรือว่าสิบรอบสุ่มแล้วกัน อ่ะ สิบรอบแล้วกัน ท่านผู้ชมมือมันลั่น มันลั่นไปแล้วนะ จะเหวี่ยงมา สุ่มมันไม่มา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ตัวคูณน้อยลง แล้วก็ โอ๊ย ทำไมแลดูเกลือแท้ เอ้ย มาแล้วค่ะ คูณสิบแรกโอ้ มันน่าเหมือนเกมตู้ใหญ่จริงๆนะ ว้าว ตัว เอ พันสอง ก็ยังอยู่ที่รางวัลไหนนะคะ ยังไม่ได้รางวัล super mega เว อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ อุ้ย อีกหนึ่ง อีกหนึ่งรอบ free spin ขาดทุนยับค่ะรอบนี้ เกือบขาดทุนประมาณครึ่งหนึ่งอะของยอดที่เราซื้อไป อ่ะ มารอบนี้กันต่ออีกรอบหนึ่งเนี่ย เลือกอันเดิมนี่แหละจัดไป ส้มรู้สึกว่ามันพอดีพอดีอะ สิบรอบหมุนไม่นานเกินไป ตัวคูณก็ถือว่าโอเค ว้าว เรามาดูกันคูณสามสิบนี่ มันคือตัวมังกรหรือว่าตัว หงส์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่ามันเซนเซชันแนลเลยแหละ เออ อันนี้ถือว่าปังนะ มาต่อหน่อย โอเค เจสวยค่ะ โอ้ อุตส่าห์ได้วายนะ ไม่ได้ตัวคูณเลย อ้าว มาเจอจังหวะนี้ นี่ล้างกระดาน แปดพันมาค่ะ ตัว เอ โอเค รางวัลเมกา ถือว่าสวยงามมากค่ะ อีกสองรอบฟรีสปิน โอ้ มาอีกแล้ว อู้แต่ได้แค่คูณสิบ มาดูว่าอีกสองรอบเราจะดันไปถึงหนึ่งหมื่นหรือเปล่า ไม่ได้ ว้าว อีกรอบนึงค่ะ ไม่ได้ โอ้โห เกือบดีแล้วแต่ไม่ดี จริงๆก็อยากจะลองเลือก อ่ะ อู้ โอ้โห แตกเป็นรางวัลเซนเซเลยค่ะ ถือว่าสุดยอด มาจัดซื้ออีกรอบนะคะ รอบนี้ลองสุ่มดูไหมว่าเราจะสุ่มได้เท่าไหร่ โอ้โห ดังนานมาก สิบสามรอบสุ่มละกันค่ะท่านผู้ชม เอ้ย โอ้โห ตัวคูณไม่คุ้มเลยอะ ถ้าเราเลือก เอ่อ ไอ้ ไอ้ตัวคูณเท่านี้มันจะได้สิบห้าเปิดนะคะ ทาน ทานปกติที่เราได้เลือกนะ แต่พอเราสุ่มมา โอ้ ขาดทุนเลย ขาดทุนตั้งแต่สุ่มละ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นปลากันค่ะ อู้ปลาเกือบเต็มจอ อ่ามีตัวเคนะคะ อ่า รอบนี้หนัก แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ขาดทุนนะ หยิบมาสองหมื่นนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองหมื่นสี่ เดี๋ยวเราจะซื้ออีกรอบ เดี๋ยวรอบนี้ เราไปเลือกสิบดีไหม อ่า สิบการหมุนอะ เพราะว่า อืม แต่ก็อยากได้ คูณสี่สิบเอาไงดีอะ จัดไปนะคะ ไปดูกัน สีเขียวๆอีกสักรอบซิตัวคูณสี่สิบนี่อยากเจอเหลือเกิน โอ้ยเกลือ อู้อันเดียวเลยค่ะ เออขอให้ไหลสักสามพันอย่าขาดทุนก็พอ ขาดทุนไหม ไม่รอดแต่ดีกว่าขาดทุนเยอะละค่ะ โอเค เออดูยอดเครดิตแล้วเดี๋ยวจัดซื้ออีกรอบค่ะ เออเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมใหม่นะ โอเคมาดูกันค่ะ โอ้ อีกสองรอบ เพราะว่าไอ้ความอยากได้ตัวคูณเยอะนี่แหละค่ะ โอ้เรียบร้อย เอายังไงดีอะปรับเบ็ด เอาสักหกพันแล้วกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่ารอบนี้มันจะเอาเรื่องหรือเปล่าหกรอบเนี่ย ปรับซื้อ หกพัน ค่ะ รอบนี้เบ็ดหกสิบบาท โอ้ยได้หรือเปล่าโอ้ยตัวเค โอ้ยเยอะมากนะคะ แต่ว่ามัน ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีตัวคูณไง ก็เลยได้ไม่เยอะอีกสองรอบ free spin เอ้ยถ้านี่ไม่มานี่ลาแล้วนะลาสักทีแล้วนะ เกมใหม่ ปังแค่ครั้งเดียวแล้วก็โอ้โหจอดเลยอะ อีกทีนึง ได้เท่าไหร่คะ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวส้มพอเท่านี้เลยเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่แตกจริงๆนะ ใครที่มีเกมอื่นอยากแนะนำสามารถแนะนำไปได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงขอตัวลาเท่านี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย